สวัสดีครับ วันนี้ Autoinfo Online นะครับเรามาลองยางประสิทธิภาพสูงสำหรับขาลุยโดยเฉพาะครับ นี่เลยคือ Bridgestone Dueler AT 002 นะครับเป็นยางที่เรียกว่าเป็นแบบ All Terrain นะครับผมลุยก็ได้ทางเรียบก็ดีนะครับรุ่นล่าสุดของ Bridgestone นะครับสังเกตว่ายางเขาเนี่ยจะมีความสวยงามนะครับมีการออกแบบดอกยางให้มีแบบดุตั้งแต่ด้านข้างนะครับนอกจากความดุดันแล้วเนี่ยในเรื่องของการประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนหรือว่าทางขรุขระเนี่ยเขาก็ดีขึ้นเช่นกันนะครับแล้วก็ดอกยางนี่สังเกตดูแล้วนะครับเขาเป็นการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างทางเรียบและทางลุยอย่างแท้จริงนะครับสังเกตว่าเขาจะมีร่องรีดน้ำให้เห็นด้วยนะครับติยางลุยๆเขาเนี่ยดอกเขาจะหนาๆนะฮะแล้วก็เน้นการลุยเต็มที่แต่ว่าร่องรีดน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เขาออกแบบให้ดอกยางเนี่ยมีความละเอียดละออในเรื่องของการรีดน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถลุยได้จริงเพราะดอกยางมีความหนานอกจากลุยได้ดีแล้วยังมีเรื่องของความทนทาน ซึ่งใช้งานได้หนักหน่วงจริง ๆ ได้นะครับขับได้ไกลตามสไตล์ขาลุยจริงๆนะครับผม ในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองประสิทธิภาพของการลุยทั้งทางเรียบ on road แล้วก็ทางลุยออฟโรดครบครันอย่างนี้เขาจะมีทีเด็ดแค่ไหนมาเจอกันเลยครับ Bridgestone Dueler AT 002 ครับ เอาละครับแน่นอนว่าเขาเป็นยางลุยแบบนี้รถแต่ละคันที่ใช้ในกิจกรรมคันนี้ก็ต้องเป็นสายลุยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะอย่างที่เห็นหรือว่าตัว SUV ก็ตามวันนี้เราได้เบอร์ 3 นะครับเบอร์ 3 เราได้ Toyota Fortuner คันนี้ขับ4อย่างแน่นอนนะครับการทดสอบของเราจะมีทั้งการขับ 4 ล้อแบบออฟโรดเต็มพิกัดหรือว่าการขับแบบ 2 ล้อหลังก็ได้เช่นกัน จะเป็นการดูว่าประสิทธิภาพของยางตอบสนองได้ดีแค่ไหนทั้งออฟโรด4ขับ 4 แบบนี้ หรือว่าออฟโรดแบบขับ 2 ก็ตามครบครันแบบนี้ท้าทายยางจริงๆ Bridgestone Dueler AT 002 ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาลองการขับเคลื่อน4ล้อนะครับเขาจัดสถานีให้เราเรียกได้ว่าได้ใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อกันจริงๆนะครับผมบางสถานีนี้เขาจะให้เราใช้ถึงขั้นเป็น four low ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขาแบบลุยกันเต็มพิกัดเพื่อจะดูว่าประสิทธิภาพของยางเนี่ยเมื่อควบคู่กับสมรรถนะของตัวรถจะเป็นยังไงสถานีที่เราไปอันแรกนะครับช่วงแรกจะเป็นทางขรุขระพอสมควรนะครับเป็นเหมือนเป็นการอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับแต่ว่าการขับขี่เนี่ยแม้จะเป็นทางขรุขระที่เหมือนจะไม่ยากเย็น แต่ว่าทางเขาเนี่ยค่อนข้างแคบพอสมควรเพราะฉะนั้นการควบคุมทิศทางเนี่ยจากล้อรถเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับผมพบว่าการควบคุมพวงมาลัยโดยรวมเนี่ยมีความมั่นคงดีมากนะครับผมแล้วผมก็สามารถพารถคันที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ทีเดียวสามารถลัดเลาะผ่านไปในเส้นทางแคบๆที่มีความขรุขระแบบนี้ได้ไม่ยากเย็นนะครับตัวล้อเนี่ยไม่มีอาการสไลด์ให้สัมผัสเลยนะครับเขาสามารถไต่ไปตามทางขรุขระเหล่านี้ได้อย่างมั่นคงดีมากนะครับแล้วก็เป็นการ อุ่นเครื่องคร่าวๆนะครับในเส้นทางขรุขระเขาเพิ่มความท้าทายให้เราไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนั่นคือการพารถเนี่ยลงไปในเหมือนลำธารเลยนะเป็นลำธารที่มีน้ำอยู่ด้วยนะแต่น้ำอาจจะไม่ลึกมากแต่ถึงจะไม่ลึกก็ตามเนี่ยมันจะมีความท้าทายอยู่ที่ความลื่นของหินที่อยู่ใต้ลำธารฉะนั้นยางเนี่ยจะต้องมีประสิทธิภาพการยึดเกาะจริงๆไม่ใช่แค่ทางแห้งนะแต่ว่าทางในน้ำเนี่ยก็ต้องมีประสิทธิภาพที่ดีไม่แพ้กันนะฮะผมพบว่ารถคันนี้สามารถแล่นผ่านไปในผืนน้ำตามลำธารเนี่ยได้อย่างไม่ยากเย็นนะผมก็พบว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าประสิทธิภาพของยางเนี่ยทำให้การขับเคลื่อนรถ SUV แบบนี้ยังอยู่ที่โฟโลนะครับไปได้สบายๆเลยนะครับผมยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าการขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้เนี่ยนอกจากประสิทธิภาพของตัวรถเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนแล้วยางนี่แหละฮะจะเป็นจุดสำคัญเลยซึ่งขาดไม่ได้จริงๆนะผมเชื่อว่าใครเป็นสายลุยแบบนี้ยาง Dueler All-Terrain นะครับ AT 002 นี้เหมาะอย่างมากนะครับกับการใช้งานที่หลากหลายแบบนี้นะครับ ทางต่อมาเนี่ยเป็นทางแห้งนะครับแต่ว่าแม้จะแห้งก็จริงแต่เขามีลักษณะเป็นหลุมบ่อสลับนะครับแล้วก็ลงไปค่อนข้างลึกทีเดียวจะต้องรถขณะลงเนี่ยเขาต้องใช้เรียกว่าระบบควบคุมความเร็วของรถไม่ให้สูงเกินไปนะตอนลงไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าตอนขึ้นก็เช่นกันกับตอนเนินชันขึ้นมานะครับเขาก็ต้องใช้ประสิทธิภาพของยางที่มีการยึดเกาะที่ดีแบบนี้ถึงจะควบคุมรถได้ง่ายนะผมสังเกตนะครับว่าตัวผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมคันเร่งอะไรมากมายเลยนะแค่รักษาคันเร่งให้คงที่ใช้แรงบิดของเครื่องยนต์และการยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมของยาง Dueler All-Terrain อันนี้สามารถไปได้สบายๆจริงๆแทบทุกสถานีเลยนะครับผม นี่เราก็เสร็จสิ้นในเรื่องของการขับ4แล้วนะครับเรียกว่าเขาลุยกันเต็มที่จริงๆหลังจากขับ4แล้วเราก็เดี๋ยวไปต่อกันด้วยรถขับเคลื่อน2ล้อดูว่ายางคันนี้จะรองรับดีแค่ไหนไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาลองเปลี่ยนการขับเคลื่อนของตัวรถบ้างนะครับแม้จะเป็น Mitsubishi Pajero Sport ก็ตามแต่เป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับแต่ว่ามีความสำคัญมากนะครับสำหรับผู้ที่สนใจยางรุ่นนี้อยู่นะครับ Dueler นะครับ All Terrain 002 คันนี้บางคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดรถที่ผมใช้ไม่ได้เป็นแบบขับ4ล่ะผมจะซื้อได้ไหมเขาพาเรามาพิสูจน์ให้เห็นนะครับผมว่าการขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมพบว่าสถานีของเขาเนี่ยโอเคครับอาจจะไม่ลุยมากเท่าระบบขับเคลื่อน4ล้อเต็มตัวก็ตามแต่ว่าก็มีเส้นทางขรุขระแล้วก็ทางฝุ่นต่างๆนะครับแล้วก็ผมสังเกตดูแล้วเนี่ยแม้จะเป็นทางฝุ่นและการใช้ความเร็วที่สูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับรถคันนี้ยังสามารถควบคุมได้ดีมากนะครับผมแทบจะลืมไปเลยว่านี่คือยาง All Terrain นะผมน่าจะเผลอนึกว่านี่เป็นยาง Highway Terrain หรือเปล่าทำไมไปทางเรียบแล้วก็ไปด้วย High Speed สูงได้ดีแบบนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่เขาปรับปรุงมาให้ใช้งานได้ครอบคลุมยิ่งขึ้นนะครับแม้เป็นยางแบบ All Terrain ก็ตามนะครับผมการขับเคลื่อน2ล้อแบบนี้ก็มีทั้งทางฝุ่นนะครับแล้วก็หนีไม่พ้นทางที่เรียกว่าเป็นหลุมลึกนะครับผมแล้วก็หลุมสลับอะไรต่างๆแล้วก็ท้าทายระบบขับเคลื่อน2ล้อหลังจริงๆนะครับคือถ้าให้ผมมาเองนี่ผมอาจจะบอกว่ามันไม่น่าจะผ่านได้นะแต่ด้วยการแนะนำของ instructor แล้วก็การควบคุมรถแล้วเนี่ยผมพบว่า รถคันนี้สามารถผ่านได้อย่างไม่ยากเย็นนะฮะยางเนี่ยมีสูงมากๆเลยนะครับการยึดเกาะต่างๆเนี่ยที่เราทำมาแล้วในช่วงขับเคลื่อน4ล้อก็ตามแต่พอเป็นขับเคลื่อน2ล้อหลังแล้วเนี่ยผมพบว่ารถคันนี้ก็สามารถลุยได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครมีรถกระบะหรือว่า SUV แบบขับเคลื่อน2ล้อหลังอยากจะครอบครองยางรุ่นนี้ก็ไม่ต้องลังเลนะท่านยังสามารถลุยได้ดีและไปได้ไกลแล้วก็ขับเคลื่อนได้อย่างหลากหลายด้วยยาง all terrain รุ่นนี้แหละครับ ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปก็เป็นการทดสอบทางลุยในสไตล์ขับ 2 หลังนะครับเห็นนี่เป็น Pajero Sport รุ่นขับ 2 หลังเพราะดูว่าประสิทธิภาพของยางเนี่ยรองรับได้ดีแค่ไหนแม้ไม่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็ตามผมจะบอกว่ายางเนี่ยมีส่วนช่วยมากๆนะฮะแม้เป็นระบบขับ 2 ก็ตามจะทำให้การขับเคลื่อนของรถเนี่ยง่ายดายแล้วก็ควบคุมได้ดีมากนะครับเป็นประสิทธิภาพของยาง Bridgestone Dueler AT 002 ที่ดีมากๆเลยครับแต่แน่นอนว่าเราไม่จบแค่นี้นะฮะเราลองกันที่ออฟโรดแบบขับ 4 และขับ 2 เรายังไม่เหลืออีกเส้นทางนั่นคือการขับขี่แบบ on-road นะครับเพราะว่านี่คือหนึ่งในการใช้งานที่ผมเชื่อว่าเป็นการใช้งานที่หลายท่านที่ครอบครองรถยนต์สไตล์ลุยแบบนี้ใช้งานกันทั่วไปนั่นคือการขับขี่ทั่วไปแบบทางเรียบเนี่ยจะเป็นยังไง on-road ยางรุ่นนี้จะดีแค่ไหนไปลองกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราลองยางรุ่นนี้กับทางแบบออฟโรดกันมาแล้วนะครับตอนนี้เรามาลองกันแบบ on-road หรือว่าการขับบนทางเรียบบ้างนะครับเพราะว่ายางของ Bridgestone Dueler AT 002 เนี่ยเขาบอกว่าจุดเด่นของเขาไม่ใช่แค่ทางลุยเท่านั้นแต่ว่าทางเรียบเขาก็ทำได้ดีเช่นกันครับจากการที่เขาพัฒนาเนื้อยางเนี่ยให้มี compound ที่เหมาะสมแล้วก็ดอกยางแรงต่างเนี่ยสามารถรองรับการขับขี่ทางเรียบได้ดีซึ่งความจริงเนี่ยทางผู้ผลิตเขาบอกว่าความจริงลูกค้าเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้งานประเภททางเรียบนี่แหละเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของทางเรียบเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่ยาง Dueler AT 002 เนี่ยมีให้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับซึ่งหลังจากที่ผมลองขับดูแล้วเนี่ยการใช้ความเร็วต่างๆนะครับที่เราใช้กันมาเนี่ยรถยนต์เป็นแบบ SUV นะครับรุ่นของ Fortuner ยางเนี่ยเขาใช้ลมยางอยู่ที่ 29 นะครับทั้งหน้าและหลังซึ่งเป็นสเปคของรถทุกประการเลยนะครับไม่ได้ใช้ยางที่อ่อนหรือแข็งมากเกินไปนะครับผม การขับขี่โดยรวมในทางเรียบเนี่ยผมพบว่า จุดที่ผมค่อนข้าง ทึ่งและทำได้ดีเกินคาดสำหรับยาง Dueler รุ่นนี้คือเสียงนะครับเสียงเนี่ยมีความเงียบมากกว่าที่คิดนะครับนี่เป็นทางแบบเรียบทั่วไปนะครับเป็นทางแอสฟัลต์ทั่วไปเนี่ยผมพบว่าตัวเรื่องเนี่ยค่อนข้างเงียบดีทีเดียวนะครับแม้เป็นยางที่ค่อนข้างจะเน้นการลุยตามสไตล์ all terrain ก็ตามซึ่งเป็นสิ่งที่ถือว่าหาได้ยากนะฮะว่ายางประเภทนี้เนี่ยดอกยางเขาจะแข็งขึ้นมาเผื่อเหลือสำหรับการขับแบบออฟโรดเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเสียงของยางเนี่ยจะค่อนข้างดังแต่ไม่ใช่กับยาง Dueler รุ่นนี้นะครับผมว่ายางรุ่นนี้เขามีความเงียบแล้วก็การขับขี่ที่สบายดีมากนะครับ ครับนอกจากความนุ่มเงียบแล้วนะครับเขาก็ยังมีเรื่องของการยึดเกาะถนนแล้วเนี่ยแม้เป็นการขับทั่วไปแต่ผมก็รู้สึกได้ว่าความรู้สึกขณะขับขี่หลังจากใช้ยางรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็ภายใต้ SUV คันค่อนข้างใหญ่แบบ Fortuner คันนี้นะครับผมพบว่าการขับขี่เนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะฮะที่ว่าทางเรียบเนี่ยผมแทบจะลืมไปเลยว่านี่คือยางแบบ AT หรือ All Terrain นะครับนึกว่าเป็นยางแบบ Highway Terrain ด้วยซ้ำนะครับผมก็ว่าการขับขี่ทั่วไปเนี่ยเขาออกแบบมาได้ดีนะครับแม้ดอกยางจะเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆก็ตามนะไม่ใช่ดอกยางเรียบตรงเหมือนทางเรียบทั่วไป แต่ว่ายางของเขาก็มีการคุณสมบัติที่ผสมผสานกันได้ดีมากระหว่างความนุ่มนวลแล้วก็การบุกตะลุยออฟโรดที่เราเพิ่งลองไปลองกันมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ทางออนโรดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโดยรวมเนี่ยเป็นรถที่ ขับขี่ได้สบายดีมากนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคุณสมบัติที่ถูกใจลูกค้าและกลุ่มผู้ใช้งานรถสไตล์ลุยไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือว่า SUV เนี่ยจะต้องถูกใจ Dueler AT 002 ชุดนี้แน่นอนครับ เอาละครับอย่างที่ว่าหลังจากที่ขับมาได้สักพักเนี่ยผมพบว่านี่เป็นยางแบบ all terrain ที่มีคุณสมบัติของทางเรียบที่ดีมากนะครับแล้วเขายังทางผู้ผลิตเนี่ยเราบอกเราอีกว่าเขาพัฒนายางเนี่ยให้ดีกว่ารุ่น 001 เพราะรุ่นนี้คือรุ่น 002 ใช่ไหมฮะ เขาดีกว่ารุ่น 001 คือการขับบนทางเรียบเนี่ยดีขึ้นประมาณ 4% นะฮะแล้วก็การขับบนทางเปียกเนี่ยดีขึ้น 14%รวมถึงการเบรกบนทางเปียกนะฮะซึ่งน่าจะเป็นจุดอ่อนของยาง all terrain ทั่วไปแต่รุ่นนี้เขาทำให้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อีกพอสมควรเลยทีเดียว ดีขึ้นรอบด้านแบบนี้ก็บ่งบอกได้ว่าประสิทธิภาพของ Bridgestone Dueler AT 002 เนี่ยดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการมองประสิทธิภาพของ Bridgestone Dueler AT 002 นะครับไม่ว่าจะเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อก็ตาม หรือว่าขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับทั้งทางออฟโรดแล้วก็แน่นอนว่าทางออนโรดนะครับผมพบว่ายางรุ่นเนี่ยสมชื่อจริงๆนะครับ All Terrain นะครับไปได้ทุกที่ทุกสภาวะจริงๆนะครับการขับขี่บนทางออฟโรดเนี่ยไปได้หลายลื่นนะครับแค่เดินคันเร่งนิ่งๆนะครับล้อเขามีการยึดเกาะที่ดีแบบนี้การคุมทิศทางหรือว่าการลุยทางลื่นแรงต่างก็สามารถทำได้ดีมากสำหรับยางรุ่นนี้นะครับผมหรือว่าผู้ที่ใช้รถยนต์ประเภทขับเคลื่อน2ล้อหลังก็ไม่ต้องห่วงไปนะครับท่านก็สามารถครอบครองยางรุ่นนี้ได้นะครับเขามีประสิทธิภาพที่แม้เป็นขับเคลื่อน2ล้อหลังก็ไปได้สบาย แล้วก็การขับเคลื่อนบนทางฝุ่นเนี่ยก็ไปได้ดีเช่นกันนะครับแม้จะมีความเร็วสูงขึ้นบ้างแต่ว่าการยึดเกาะและการควบคุมถนนเนี่ยยางรุ่นนี้โดดเด่นจริงๆนะครับ สำหรับทางออโรดซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมเชื่อว่าผู้ใช้งานส่วนใหญ่ยังคงขับขี่บนทางเรียบนะครับในแง่ทางเรียบเนี่ยยาง all terrain ยังสามารถรองรับได้ดีนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าบางช่วงผมแทบลืมไปเลยว่านี่คือยาง all terrain หรือว่า highway terrain กันแน่นะว่าเขาขับทางเรียบได้อย่างยอดเยี่ยมนิ่งและนุ่มดีมากนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานทั่วไปในตัวเมืองหรือว่าการขับขี่ทางไกลเนี่ยการโดยสารเป็นครอบครัวนี้ไม่รบกวนเรื่องความสะดวกสบายของรถยนต์ของท่านแน่นอนนี่นะครับประสิทธิภาพของยางที่ต้องครบเครื่องแบบนี้แบบ all terrain นะครับผม สำหรับยางรุ่นนี้เขามีความหลากหลายนะครับขนาดเขาอยู่ที่ 15 นิ้ว 16 17 18 และ 20 นิ้วนะครับ นอกจากนี้เขายังมีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ด้านข้างของเขาโลโก้เขาเนี่ยถ้าเป็นยางขนาด 18 และ 20 นิ้ว จะเป็นสีดำล้วนๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเพราะว่าเขาคิดว่าผู้ที่ใช้ยางมีขนาดใหญ่แบบนี้มักจะเป็นรถยนต์ระดับหรู เพราะฉะนั้นบางคนเขาอยากจะได้มาดที่ค่อนข้างจะคมเข้ม แล้วก็หล่อเหลาก็จะเป็นสีดำแบบนี้ หรือว่ายาง 15 16 17 นิ้วเขาโลโก้ของเขาจะเป็นสีขาวนะครับก็ได้ความสปอร์ตอีกแบบหนึ่งนะครับเรียกว่าต่างสไตล์เล็กน้อยตามความชอบของผู้ใช้งานแต่ละคนนะครับราคาแนะนำเขาอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับถึง 7,000 กว่าบาทในรุ่นท็อปเพราะฉะนั้นถือว่าไม่แพงจนเกินไปนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพโดยรวมที่ได้แบบนี้ ผมว่านี่นะครับยางที่คุ้มค่าคุ้มราคา เหมาะกับการอยู่ในตู้ลุยคู่ใจของท่านจริงๆครับ Bridgestone Dueler AT 002 ครับผมแน่นอนว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับเนื้อหาของเรา Autoinfo Online เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสนุกๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ